หยุดเถอะ เอาไปหยุดทำงานเถอะ ง่ายอ่ะเห็นไหมเอาไม้ตอกกับพื้นท้ายนะคะ
ใช่
ชั้นที่สี่แบบนี้
ถ้ารถเธอเธอจะสลายไหม
โอ้ ตื่นยังคะ
พูดว่าอะไร
ป๊าป๊าขอขึ้นด้วย ขอขึ้นบ้านหน่อย
อะพูดว่าอะไร
ตอนนี้ดอกกล้วยไม้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ ดอกแก้วค่ะ ดอกแก้วนั่งตรงนี้เนี่ยยืนตรงนี้จะหอมมากเลยค่ะ
เรียน เรียนขายพ่อดูสิลูก
ตอนนี้ดอกแก้วเพียน
ขายพ่อดูได้ขึ้นยังไง
บานเยอะเลย แล้วก็หอมมากด้วย กล้วยไม้ก็กำลังออกนะคะ กำลังออกอีกหลายดอกเลย ส่วนดอกนี้บานแล้ว อันนี้ปลูกมานานแล้วนะต้นเนี้ย เพิ่งออกใหม่อีกรอบ คุณเหยินจิบกาแฟอยู่นะคะ ล้างหน้ายังคะ ฮะ เอาของแม่มา เฮ้ย อย่าโกงดิ เอาของแม่มา อ้าว ไม่ใช่สิ
อ้าวแม่เหรอ
เออ
ไม่เหมือนกันนะ
เหมือนดิ ไม่เหมือนได้ไง
นี่มันร้อนกว่าได้เย็นกว่า
เอา มีงั้นด้วย
อืม
บิดขี้เกียจ
ไปเลย อังโคด
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ
อังโคด
เดี๋ยวพี่แอนจะพาไปดูแปลงหลังบ้านที่คุณหยุนเขาทำนะคะ เรามีทำแปลงเพิ่มอีกสี่แปลงนะคะ แล้วก็วิธีการปรุงดินทั้งหมดเลยนะคะ กับการทำแปลงแบบง่ายๆหลังบ้านไปดูกันเลยค่ะ โปรเจกต์ใหม่ค่ะ อ่า โปรเจกต์ใหม่ก็คือเทเด้หน้าบ้านข้างบ้านเสร็จไปหมดแล้วนะคะ หน้ากระท่อม ใครเอามาเอาผ้ามาตากเนี่ย
ไออาร์ต
น้องชาย อ่ะ
เธอได้ถ่ายตอนที่มันเป็นรกๆไหม
ถ่าย
ได้เก็บปะ
ถ่าย
ที่รกๆที่เป็นป่า
อืม
ที่มีป่าแล้วมีต้นต้นต้นไอรีตรงนี้ต้นเนี้ย ได้ถ่ายปะ
เธอถอนฝรั่งฉันออกทำไม
มันไหนดีรุนนะ
ฝรั่งพี่ย้ายไปอยู่นู่นเลย
ติดแล้วนะ ติดแล้วนะ
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านนะคะทุกคน
ได้ปุ๋ยกองใหญ่อีกแล้วค่ะ
คุณเหยินเขามาทำแปลงเพิ่มแล้วค่ะ นี่ก็ทำเสร็จไปแล้วสองแปลง นี่นะคะ อันนี้ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ของเขา เขาทำแบบ ขึ้นมาเอา พี วี ซี ทำขอบเสร็จแล้วก็ร้อยสแลนจบเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ พี่แอนจะให้เขาปั้นแปลงนั่นแหละ แต่พี่แอนเขาบอกว่าเขาทำงานยาก เขาอยากได้แบบนี้ เขาจะทำของเขาแบบนี้นะคะ เขาชอบแบบนี้ ชอบอะไรแบบนี้ <laughs> สแลนปูแล้วก็เย็บสแลนด้วยเชือกสายไฟเก่า เชือกสายไฟเนี่ยที่เขาทิ้งเนี่ยค่ะ นี่ก็คือเชือกสายไฟที่เขาทิ้งไว้ คุณเหยินเขาก็ไปเก็บมา ส่วนไม้เขาก็ทิ้งมาที่ซื้อก็คือสแลนนะคะ สแลนแล้วก็ท่อ พี วี ซี นะคะ คุณเหยินเขาซื้อ พี่แอนนี่แหละไปซื้อให้ โอ้ย สับหัวซะเนาะ
นี่เขาเดินมาแล้วก็ทิ้งตัวลงปะ
ฮะ
เขาเดินมาแล้วก็ทิ้งตัวลงปะ ทำไมอีกตัวหนึ่ง
วุ่นวายกันจริงๆเลย <laughs>
จ้า ทำไรอ่ะ โถมารยาทเสียมาก มารยาทเสียจริง
หมาหรือคนที่ตดอ่ะ <laughs> หมาตดใช่ไหม
หมา อืม ดูดิไปดู
อ่า
ให้กินนะ
<laughs> ได้กิน ได้กินขี้เหรอลูก
<laughs>
ก็ย่าบอกได้กินขี้
อืม
มันบอกป๊าป๊าหยุดบ้างเหอะพักเหอะเหนื่อยแล้วงั้น ตีขาเลยสับขามันเลย เออ <laughs>
กวนอะไรเนี่ย
ป๊าป๊า ป๊าป๊าหยุดเถอะป๊าป๊าหยุดทำงานเถอะ ป๊าป๊าพักบ้างบอกอย่างนี้ นี่นะคะ คุณเห็นเขาก็ตอกไปแบบนี้นะคะ เจอหิน
หินทั้งนั้นอย่างล่าง
เนื่องจากว่าตรงนี้ข้างล่างนะคะ เป็นหินทั้งนั้นเลยค่ะ มันเป็นที่ทิ้งหินเก่าอ่ะ มันเป็นเศษอิฐเศษหินเก่าอะค่ะ ทุกคน เพราะนั้นเนี่ย ขุดทำแปลงก็มีแต่หินมากเลย คุณเหยินเขาก็เลยทำ ทำคอกแบบนั้นนะคะ คอกแปลงปลูก ก็ง่ายๆเนี่ย เห็นไหมเอาไม้ตอกกับพื้น
ใช่
เห็นไหมเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ แล้วก็สแลน วางท่อ พี วี ซี สแลนวาง เย็บสแลนด้วยเชือก เชือกอะไรก็ได้นะคะ เชือก อย่างเงี้ยค่ะ เย็บด้วยเชือกแบบนี้ ด้วยสายไฟเก่าๆทิ้งๆเสร็จแล้วก็ปรุงดินใส่เป็นขนมชั้นนะคะดินขุยมะพร้าวแกลบมูลสัตว์สี่ส่วนนะคะให้มันโปร่งอยากให้เพราะว่าพื้นที่เราดินมันน้อยแล้วก็เหนียวด้วยนะคะเราเลยพยายามใช้ให้ดินมันมันน้อยแต่เดี๋ยวพอปลูกไปสักพักหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเนื้อดินทั้งหมดเนาะมันก็เหมือนที่เราเคยทำคลิปที่อยู่หน้ากระท่อมนั่นแหละตอนนั้นนั่นแหละเออ เดี๋ยวเอาคลิปนั้นให้ดูอีกทีนึงก็ได้นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์สองสองอย่างการปรุงดินแล้วก็การทำแปลงแบบเนี้ยให้ดูอีกทีนึงนะคะข้างล่างคอมเมนต์นะคะ แกลบนะคะที่เราไปขนมาเมื่อวานนะคะจากโรงสีนะคะคุณเหยินเขาเป็นคนไปขนกันเองเลยกับพี่แอนนะคะ ชั้นแรกที่ใส่ไปนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งชั้นแรกที่ใส่ไปเป็นขุยมะพร้าวนะคะตามด้วยมูลสัตว์ ตามด้วยดินเป็นขนมชั้นนะคะชั้นละเท่าๆกันความหนาก็ให้ทุกคนกะปริมาณเอานะคะ ชั้นสุดท้ายนี่ก็เป็นแกลบค่ะแกลบอย่างนี้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวคุณเหยินเขาจะลดด้วยจุลินทรีย์เจ้าปวกนะคะจุลินทรีย์เตาปวกแล้วก็ไตโคเดอร์มานะคะก่อน แล้วก็หนึ่งสัปดาห์นะคะเอามาคุณเหยินเขาก็จะมากลับดินนะคะกลับหน้าดิน โดยการคลุกเคล้าแต่ตอนนี้ก็คือเรายังไม่ต้องไปกลับนะคะรดน้ำด้วยจุลินทรีย์รดด้วยจุลินทรีย์แบบเข้มข้นหน่อยนะคะจาวปลวกแล้วก็ไตโคเดอร์มานะคะ เนี่ยค่ะแกลบ ชั้นสุดท้ายนะคะชั้นที่สี่แบบนี้ สามชั้นแรกพี่แอนไม่ได้มาถ่ายต้องขออภัยด้วยแต่มันไม่มีอะไรค่ะมันมีแค่ขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวมูลสัตว์ ดิน สามชั้นนะคะขุยมะพร้าวมูลสัตว์ดินตามด้วยแกลบแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งเดือนนะคะแปลงนี้อีกหนึ่งเดือนนะคะ แปลงนี้อีกหนึ่งเดือนเราถึงทำการปลูกนะคะค่อยมาเจอกันอีกที แต่ก่อนจะถึงหนึ่งเดือนเนี่ยอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยสัปดาห์ละครั้งเนี่ยเดี๋ยวคุณเหยินเขาจะมาทำการคลุกเคล้าตีของเขาอยู่เรื่อยๆแล้วก็รดน้ำให้ความชื้นลดจุลินทรีย์เจ้าปลวกค่ะ แล้วก็ไตโคเดอร์มาใครมีจุลินทรีย์อะไรก็ใช้อันนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าปลวกก็ได้ค่ะ จะเอ่ออาจจะมีสังเคราะห์แสงมีน้ำหมักปลานะคะมีหน่อกล้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่แอนก็ใช้เท่าที่พี่แอนมีนะคะมีเจ้าปลวกนะคะจริงๆถ้าได้เจ้าปลวกหน่อกล้วยแล้วก็สังเคราะห์แสงสามอย่างเลยก็จะดีนะคะ สังเคราะห์แสงก็มีเดี๋ยวเราก็ลดได้นะคะพวกนี้มันจะเป็นตัวช่วยความ ย่อยสลายนะคะเพิ่มการย่อยสลาย ทำแบบนี้มันจะเป็นมวลเบานะคะช่วงแรกๆเนี่ยมันจะโปร่งมากเลยดินจะโปร่งมากเลยนะคะรากพืชเราจะไปได้ดีนะคะแล้วก็ผักโตดีนะคะ แต่พอปลูกไปสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายกลายเป็นดิน เหมือนแปลงหน้าบ้านข้างบ้านอย่างที่พี่แอนทำแล้วก็อัปเดตให้ดูตลอดนะคะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นขั้นตอนการหมักดินรอบแรกเลยนะคะส่วนอันนั้นที่ทุกคนเห็นว่ามันมีเปลือกไข่อยู่ก็ไม่ต้องสงสัยมันคือเปลือกไข่ที่เอามาจากร้านข้าวไข่เจียวในซอยนะคะ อันตัวนี้ก็เพิ่มแคลเซียมนะคะเปลือกไข่ ก็เพียนไม่ได้ไปซื้อกระดูกมาก็ใส่เปลือกไข่แทนมีอะไรก็ใส่ไปอะค่ะหมักหมักมันไปนะคะพวกนี้ก็คืออินทรีย์วัตถุนะคะที่มีประโยชน์ต่อพืชผักของเราทั้งนั้นนะคะอะไรก็ได้ค่ะ โอเคคุณเหยียนเขาก็เกลี่ยแบบนี้ค่ะเป็นชั้นที่สี่ชั้นสุดท้าย หลังจากนั้นก็ใส่แกลบดำไปนิดหน่อยนะคะบางๆโรยข้างหน้าค่ะแกลบดำเนี่ยเขามีฤทธิ์เป็นด่างนะคะเอาไว้แก้ความเป็นกรดในมูลสัตว์หรือในดินเราอะค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะใส่บางๆโรยหน้าพอนะคะไม่ต้องเท่ากับหนึ่งส่วนเหมือนอันอื่นนะคะ โรยๆไปแบบนี้ค่ะ พอใส่แกลบดำเสร็จแล้วนะคะก็รดน้ำให้ชุ่มชื่นแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณเหยินเขาจะรดจุลินทรีย์เย็นนี้ค่ะ ตอนนี้ไม่รดนะคะ เดี๋ยวรดตอนเย็น รดเลยไหมคะ
ไม่อ่ะ ให้มันชุ่มก่อน ให้มันดูดไปก่อนนะ
ให้ให้น้ำมันซึมนะคะให้น้ำมันชื้นชุ่มชื้นอยู่ในนี้นะคะ เพื่อที่จะอินทรีย์วัตถุมันจะได้ย่อยสลายเร็วๆนะคะถ้าเราไม่ทำให้เขาชื้นเนี่ยมันไม่ย่อยนะคะ ถ้าปล่อยมันแห้งมันไม่ย่อยนะ เนี่ยค่ะรดน้ำให้ชุ่มไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นมารดจุลินทรีย์กันค่ะ และแล้วก็มืดของอีกวันหนึ่งนะคะ <laughs> สรุปเมื่อวานคือคุณเหยินเขาทำไม่ทันนะคะมีงานอื่นให้ไปทำอีกนะคะวันนี้ก็เลยมา รดจุลินทรีย์เจ้าปวก อันนี้ก็คือจุลินทรีย์เจ้าปวกที่พี่แอนทำไว้นะคะหนึ่งแก้วเลยนะคะต่อหนึ่งบัวเนี่ยค่ะ คุณเหยินก็ไปตักน้ำในสระมา ตักน้ำในสระมาหนึ่งบัวแล้วก็รดเนี่ยค่ะรดไปให้ทั่วเลย พอรดทั่วแล้วให้ชุ่มหนึ่งสัปดาห์คุณเหยินเขาจะมากลับดินอีกรอบ เนี่ยค่ะ ใครมีจุลินทรีย์อะไรก็ใช้จุลินทรีย์นั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสังเคราะห์แสงหน่อกล้วยจาวปวกน้ำหมักปลานะคะ จุลินทรีย์ อี เอ็ม อะไรก็ได้นะคะของพี่แอนใช้ส่วนใหญ่จะเป็นจาวปลวกนะคะจุลินทรีย์จาวปลวก สังเคราะห์แสง
มันช่วยอะไรนะ
แล้วก็หน่อกล้วยนะคะ
มันช่วยอะไร
ช่วยในการย่อยสลาย
ถ้ารถเธอเธอจะสลายไหม มันจะสลายปะ
ช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเดี๋ยวฉันหลับเธอก็แอบเอามันมาลด
ใช่
จะได้เปื่อยเร็วๆย่อยสลายออกไปนะคะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ
ใช่ วัตถุโบราณ
โอเค ก็สรุปก็คืออีกครั้งหนึ่งนะดินในที่อยู่ในแปลงนี้ก็คือเป็นสี่อย่างนะคะเป็นขนมชั้นนะคะ มีขุยมะพร้าวมูลสัตว์ดินแกลบนะคะอย่างละหนึ่งส่วนเท่าๆกัน เสร็จสับแล้วก็มีแกลบดำด้วยนะคะ แกลบดำนิดหน่อยนะคะโรยไปบางๆไม่ต้องเยอะมากเป็นครึ่งส่วนของของของส่วนอื่นทั้งหมดนะคะแล้วก็ ลดด้วยจุลินทรีย์จาปวกหรือจุลินทรีย์อะไรก็ได้ที่เรามีนะคะแต่หมักทิ้งไว้อีกหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือน หนึ่งสัปดาห์เนี่ยคุณเหยินเขาจะมากลับตีคลุกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะลดจุลินทรีย์ไปเรื่อยๆนะคะถ้ามีเวลานะคะไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรเอาน้ำเปล่ามาลดไว้ก็ได้แต่ความชื้นต้องมีนะคะจากนั้นหนึ่งเดือนไปแล้วเราค่อยมาปลูกนะคะ ไม่งั้นน่ะเรื่องของการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุมันยัง ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ดีผักเรามันจะไม่ค่อยโตนะคะมันจะเหลืองเด้อ จากแกลบจากมูลสัตว์ที่มันยังไม่หายร้อนดีอะไรเงี้ยค่ะ แต่การที่เราลดจุลินทรีย์แล้วก็ มากลับคลุกเคล้ามันบ่อยๆมันจะทำให้มันย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะไม่ต้องรอนานอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่แอนกับพี่ตีด้วยนะคะไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีค่ะ
I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진.